ช่วงเมาส์กระจาย
มาเมาส์กระจายเรื่องแรกค่ะ
อ่า เมาส์กระจายเรื่องแรกนะคะ เมื่อวานนี้มีดาราสาวๆหนุ่มๆจากช่องเจ็ดสีนะคะ
จ้ะ
ทั้งนิว จุ๋ย เชียร์ เอมี่ แล้วก็น้องวินทาวินนะคะวางมือจากภารกิจการแสดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปโชว์ลีลาบนแคทวอล์กเป็นนายแบบ
อ๋อ
อืม
นางแบบ ซึ่งหลายๆ
งานไรอ่ะ
คนที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยนะคะก็มีประสบการณ์ในด้านเดินแคทวอล์กมาเรียบร้อย
อ่า
อืม
แล้วค่ะ ดูลีลาท่าทางก็บอกได้นะคะว่า เจนเวทีสุดๆอ่า
อ่า
อืม
มาจนถึงน้องคนนี้ค่ะ ที่เพิ่งผ่านไป
จ้ะ
น้องเชียร์ของเรานี่เองนะคะ
อ่า
ที่ประสบการณ์เรื่องของการเดินแบบนี้อาจจะน้อยกว่าคนอื่นไปนิดนึง
จ้า
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไม่คล่องตัวเท่าไหร่ห้าวห้าว
ไม่ค่อยคล่องตัว
ไหนไหนมีภาพ
ค่ะน้องเชียร์ห้าว
ไม่ค่อยคล่องตัว
หรือเปล่า
ยังไงฟรุตมีฟรุตไหมข้าวตาพริก
มีภาพไหมอ่ะ
อาจจะมีนิดหน่อย จะฟึดแค่ไหนดูก่อน
ไหน
ไหนล่ะ
น้องเชียร์เชียร์
นี่ไงเชียร์
นี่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 น้องเชียร์ของเรา
อ๋อมันเป็น slope
เอาเถอะ
อุ้ยเป็น slope
มันเป็น
ปรืด
เขาลื่น
slope
พลาดไปแล้วก็พลาดไปเลยนะคะ
น่ารัก
แต่สาวเชียร์เนี่ยกำลังใจดี ยิ้มได้เสมอตลอดเวลา
อืม
อ่ะมีชีมีชูสองนิ้วด้วย สู้ตายค่ะ สู้ตาย เราก็เลยต้องถามน้องเชียร์กันสักหน่อยนะคะว่าอีตะกี้เนี่ยมันเป็นมุกหรือเปล่าเพื่อเรียกเสียงฮา
อย่ามามุกสิสไลด์เนียนมาก
เอามุกหรือเปล่า
อ่ะไปถามไปถาม
สไลด์เนียนหรือเปล่าไปถามน้องเชียร์กันเลยค่ะ
อ๋อไปถามเชนี่นะเชนี่อ่ะเลิศเลิศ
เออ อ่ะเฟรด
คือเมื่อกี้เราเห็นว่าการชมแบบที่สวยงามนะคะ คือเดินทุกคนเดินผ่านกันไปหมดแล้ว แล้วก็อยากจะสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะให้ในสถานการณ์เครียด เราก็เลยเรียกเสียงหัวเราะเห็นไหมคะ ทุกคนเฮฮา ตรึมเลยค่ะ แล้วแล้วก็อายมาก ตอนแรกเนี่ยเอ่อหมาม้าได้ไปเตือนแล้วว่ามันจะมีทางแบบว่าลาดลงมานะไอ้เราก็อ๋อเหรอเหรอก็ม้าก็บอกม้าสอนไงให้ลงข้างๆอย่างนี้นะลูกลงอย่างนี้อย่างนี้นะ ออกมาตอนแรกเชคก็จะเดินลงอย่างนี้ แล้วนึกขึ้นได้อ้าวคำหมาม้าแนะนำมา เดินตามมาเท่านั้นแหละค่ะ สะดุดเลย ก็เหตุผลนี้แหละค่ะที่ถึงไม่รับบ่อย <laughs> มันจะต้องมีอะไรแบบว่า จึ๊ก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 ตลอดเวลา
เออ มีหมาม้าเตือนนะ คือหมาม้าเนี่ยคุณ
อ่ามาเขาคอยดูแล
คุณแม่น้องเชียร์เนี่ยเขาต้องไปดูแลสถานที่ แต่ว่าเขาเห็นเวทีเขาเปรี้ยวปากเขาเดินเขาเดินก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็มาบอกเชียร์
แม่สอนไว้
ไม่เคยไปเดินแบบกับเชียร์แล้วก็มาม้าอย่างนี้เขาก็จะบอกว่านี่นะต้องอย่างนี้สอสอบอกเราด้วยมาม้าน่ารักมาก
เออ
ลูกๆทุกคน
มาม่าคอย brief ตลอดเลยเหรอ
ไม่บอกคนนั้นเขียนภาษาจีนตุจีนไงมาม้าก็จะบอกเออนี่ต้องอย่างนี้ต้องทำมืออะไรอย่างนี้ไม่ได้มาม้าแย่นะเพราะว่าก็บอกว่าเฮ้ยเชียร์ทำไงดีอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่ะอันนี้นะเดี๋ยวมันจะเจอ slope นะเว้ย แล้วก็ระวังให้มันเดี๋ยวมันจะถลายลื่นไปนี่
คือมาเขารู้ไงว่าเชียร์ไม่ค่อยใส่ส้นสูง
ไอ้ อ๋อเออไม่ค่อยถนัดแล้ว
อืม
เออเขารู้เชียร์กระดกกระเ
ลื่นปลืดไป
ปรืดปรืด
ดก
แล้วถ้าเป็นคือถ้าเป็นนางแบบมืออาชีพเนี่ย
เชียร์ของเรา
สมมุติว่าถลายปลืดเขาก็จะต่อเลยหัวเราะตัวเองน้องเชียร์
ต่อเดินต่ออ่าหัวเราะตัวเอง
ไม่แต่ก็น่ารักนะ
เออ
เออ
พี่ใช่ไหม
น่ารัก
ก็สไตล์ก็
น่ารักสบาย
เชียร์น่ารัก
เป็นแบบแบบน้องเชียร์ว่างั้น
สบายอ่าจ้า
ค่ะ